เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ และจุดเริ่มต้นของปี สองพันยี่สิบห้า สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ เก้า โดยแดเนียล สครันตัน สวัสดีเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน คุณได้ก้าวข้ามความคาดหวังมากมายเกี่ยวกับจุดที่มนุษยชาติจะเป็นในช่วงเวลานี้ในกระบวนการวิวัฒนาการของคุณตอนนี้คุณได้รับความช่วยเหลือจากพวกเราที่สังเกตคุณอยู่แต่สิ่งที่คุณทำด้วยความช่วยเหลือนั้นช่างน่าประทับใจมากคุณได้ก้าวข้ามความต้องการที่จะถูกมองว่าดีกว่าใครๆไปจนถึงขั้นที่คุณยอมรับความจริงที่ว่าทุกคนต่างก็เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานเดียวกันอย่างเท่าเทียมกันแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงพวกคุณที่อยู่ในกลุ่มผู้ตื่นรู้ แต่เราก็ต้องการให้คุณตระหนักด้วยว่าเมื่อคุณมองเพื่อนมนุษย์ของคุณเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานและคุณถือว่าพวกเขาอยู่ในพื้นที่ที่เท่าเทียมกับคุณนั่นจะกลายเป็นข้อความที่ส่งออกไปยังจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ทั้งหมดคุณกำลังส่งผลกระทบต่อทุกคนในความเต็มใจของคุณที่จะยอมรับผู้อื่นตามความจริงที่พวกเขาเป็น เมื่อคุณได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตและกลุ่มต่างๆเช่นเราความช่วยเหลือนั้นไม่ได้มุ่งหวังให้คุณได้รับสิ่ง ที่คุณต้องการมากขึ้นในฐานะปัจเจกบุคคลแต่เป็นความช่วยเหลือที่คุณต้องการเพื่อยกระดับจิตสำนึกของกลุ่มที่คุณเป็นส่วนหนึ่งด้วยอย่างไรก็ตามคุณยังรวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยดังนั้นทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อมนุษยชาติคุณก็ทำเพื่อตัวคุณเองด้วยเช่นกันคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อพลีชีพหรือเสียสละอะไรแต่คุณอยู่ที่นั่นเพื่อรวมผู้อื่นไว้ในความรู้สึกถึงตัวตนของคุณคุณอยู่ที่นั่นเพื่อขยายความคิดของคุณเกี่ยวกับตัวตนและสิ่งที่คุณเป็นจริงๆและเมื่อคุณขยายแนวคิดเรื่องตัวตนออกไปและคุณรวม ผู้อื่นเข้าไปด้วยคุณจึงเริ่มคิดพูดและกระทำโดยคำนึงถึงกลุ่มแทนที่จะคิดเพียงว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ต้องการและทุกคนสามารถหาเศษซากที่เหลือได้นั่นคือมุมมองที่แพร่หลายซึ่งมนุษย์หลายคนยึดถือมาเป็นเวลานานบนโลกเพราะเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถรับประกันการเอาชีวิตรอดได้ในเมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ในสังคมสมัยใหม่หลายคนยังคงแสวงหาชีวิตที่ดีที่สุดแต่เป็นเวลานานแล้วที่พวกเขาไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้ที่จะไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้เนื่องจากฤดูหนาวที่รุนแรงหรือการขาดแคลนอาหาร แน่นอนว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความกลัวเกี่ยวกับ การขาดแคลนอาหารได้เกิดขึ้นและว่าจะมีพลังงานเพียงพอสำหรับจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ของคุณในช่วงฤดูหนาวหรือไม่ แต่ความกลัวเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่า คุณกำลังก้าวข้ามสิ่งใดคุณกำลังก้าวข้ามสิ่งใดและแน่นอนว่ารายงานประเภทนั้นจะต้องออกมาคุณต้องเผชิญกับความกลัวเหล่านั้นเป็นครั้งสุดท้ายและตอนนี้คุณได้ก้าวข้ามสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคุณแล้วและคุณสามารถเจริญเติบโตได้คุณสามารถสนับสนุนให้ผู้อื่นเจริญเติบโตในความเจริญรุ่งเรืองของคุณได้ขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆซึ่งก็คือการรู้ว่าพวกเขาเป็นใครและพวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่พวกเขาต้องการและสิ่งที่พวกเขาต้องการได้จริงๆ เราเห็นพวกคุณในชุมชนยุคใหม่ทำแบบนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆและเราเห็นและรู้สึกถึงผลกระทบที่คุณมีต่อมนุษยชาติที่เหลือและเราต้องการชมเชยคุณในเรื่องนี้และอยากให้คุณรู้ว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปอย่างยิ่งใหญ่และเป็นบวกมากในภายภาคหน้าขณะที่คุณก้าวเข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ และคุณมีสิทธิ์ที่จะตื่นเต้นกับปี สองพันยี่สิบห้า และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะคุณและสิ่งที่คุณทำและมุมมองที่คุณมีในฐานะกลุ่มผู้ตื่นรู้ พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรารู้สึกยินดีที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ